เดี๋ยวได้สามแต้มแล้วนี่นะได้เมนสองตแลอะกับเซื่ยเมียวตัวหนึ่งได้เมนสองตเลยสกคลสกุใหญ่เลยแล้วก็บ้างก็ได้ลายพ่าจั่วแล้วก็ได้ได้เซื่ยเมียวอีกตัวหนึ่งทกุลท่กทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอทซีทุกทุกท่านที่ติดตามรับชม ถือว่ายินดีพบกับซองว่าปั่นมันหน้าคือเก่าคือเดิมเด้อทุกคนเด้อเมื่อนี้คอยกับสิได้ขึ้นมาป่าขึ้นป่าขึ้นดงกันแล้วมั้ยเเดี๋ยวตอนนี้ก็หอดระ้วบางทางแล้วนะทางทางหอดป่าแล้วถือว่าเมื่อนี้ก็ครีมงานทำขึ้นเมื่อนี้ห้าคนนะตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปหาอยู่หากินนะหาเโซ่คนเด้หวังว่าผู้ใดสิมาผู้ใดสิมาก็ติดตามไม่ต้องกันเด้อทุกคนเด้อคอยกับสิไปหาเลาะแถวเคอร์เคอร์นี่แหละแถวแคมทางแถวเคอร์เคอร์นี่แหละ ติดตามไปนํากันทุกคนเอ้ยตอนนี้ค่อยกระสิไดีย,ยังหาเลาะยิงตามทางเลยทุกคนเลยตามทางแล้วก็ะสีเข้าไปเบิงังเจ้าบ,บังกลมมาให้มันสิเป็นมากหรือบอ่อกระสีเลาะไปเรื่อยๆทุกคนเลยมันสิพอไปจะโชคมาเนื้อโชคมากระสิพออยู่เนาะ ตอนนี้คอยเขา้เขามาเบิ้งกุกูมามีเทินสุกทุกคนนลยเดี๋ยวเห็นนะมีเนี่ยกลยยิ่นไรเด็ดนี่โอ้จีแมนเพลย์เลยได้กินนี่นี่จีแมนหนูหจีแมนเขาเห่อ,หอ,อดูบางนะ้กระแต่งนะโผก่อนอ่ะก็มีากินทุกคนน่ะปกติเห็นมากินบามีเทินนี่ Ừ. Ừ, lái, là. Này. đây này này mà đây, một ừ, hốc, cũng này là xin này oh nhìn thôi oh lắc đây đây mà kinh đây con cũng nhảy nó sẽ này hơn ตอนนี้ค่อยกับเฮ็ดสูงเฮ็ดสูงบงังบ่อนเฟึกกระแตหรือว่ากระแตกระไนทุกคนเลยกระเหาะบ้อมนะมันมากินมัมีมเทินนี่เดี๋ยวเฮ็ดสูงเบอร์ตองมาเฮ็ดซกัซกซกัซกซักบงังเจ้ากับข้ามานั่งอยู่นี้นั่งอยู่บนแปลนี่ตอนนี้สูงก,กับเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยแต่ลเฟึกเบิังมันสีข้าหรือบอนี่ลุดนน้ำกัน นี่ทุกคนนีตอนนี้เรากำลังฝึกฝึกกกมามีเทิร์นคนนีฝึกกระเตงกระนงนี่ทีมันทีน้องฝึกคำๆสุหลกระเตกระไงนี่ำๆมันจเข้ากระเตกระหนงหัวทีว่าสุหลขำคสี่ห้าโมงแ้วหกโมงเข้ามาเห็นตอนนี้เอากนนังฝึกฝึกท่าเพว่ากนังฝึกอยู่ในซุ้มนี่ซุ้มก็เอาใบไม้าบาๆเป็ซุ้ม ตามดูกันทุกคนเยิได้สิมาลยบอ่อหนมันนี้ลมแห้งอยงู่ได้ลมพัดรูอยู่ตอนนี้เสงนวงาวจะเสว some play ทีมงานเขามาถือหางเขามาซีสายได้ก็ด้ตัวนึงก็เตะตัวนึงยังมาตำลังผู้นึงเหมือนีันเราลุ้นจะได้เ่ยโอ้นี่ก็เล่นนี่โอ้ก็เล่นนี่ก็เล่นนี่นี่ตอนนี้ทีมงานก็มาโคกเลยทุกคนเลยถือว่าได้หลายพอสมควรอยู่นะโอ้ก็เล่นกระจอนก็ได้ก็เตะได้โอ้นกปลีอยู่อีกอยู่ตรงยางก็มีนี่ โอ้ลายลายได้มาหนิมาเลยทุกคนเลยวันนี้เราจะได้เห็ดปิงกระเล่นกินแรกนะวันนี้นะอยากเจ้าน้าก็ไปการต่อวันนี้ทีมงานเขาก็มาเห็ดยูโคกินแรกก้อนมาหนีิจีกระไนแล้วก่ะกระแตกินแรกวันนี้ปิงกระจอนี่มวยกระเล่นนี่เนาะ

ที่เหเก็บไว้งนน่นนไหดิเห็นตลอลายแต่วมอนี้เถเกาะบาดเดีทั้งโลดด้ยมันน่ม่องบาเหอนั่นนะมาบางกินนั้นแล้ว,ลวบ่อนไปจอปรตูบ่อนไปจอบม้นีน้นะแล้บบึงคักแรวมุนีน้มัน,น,ดดมน,น,นทุกเลยซ้ำนกเลองนกกระทกช่แจ้ากน ตอดาอมันบอนมันทำมะนา,า,นมา,นาวมนดิ<ม>กุกนะ่ะตีโลเรเบิ่งนะแม่นหรม่นมึงเงียสทางีา้สุดยตัวาไปสางไก่ชุดยอวเนี่ยม,มันเติมมัง่อยรลดหมดเลย không phát nó không có đi được đâu anh cái đó, mình ừ. đó là thơm thằng chim mà phải có màอันนี้เลย 5000 anh 5000บ่บ่ว่าเบิ่งเออรองมือ Nhìn ngắt, nhìn ngắt tôi nhai Nhìn ngắt tôi nhai Nhìn Cát máy hết luôn à Cát máy hết nó <laughs> à, มาติมไนนรตัวนึงมาติมนกเล่นกแปดต Rab? Rab, Rab, Rab. ัวเลยีนะปีนกระเตปีนกระแตปินกระไนปีนกระจรอมโพนเเกยจะซุกเลยแงมเลย ไปอาบก็ได้เย็ดเน้ก็ได้ปิงก็สุกได้ทีแล้วคนเลยทอบลเลย่งมันลงบได้ทีแล้วปิงก็แตตปิงกัไน่เขาก็นจะน้อยก็เสอ้อมมากินแล้วบนีนะแก่เขาตำมาตะฮึดแล้วนะสบายทีมงานเราเข้าป่ามานี่3สหคนทีมงานมานี่ปิงสมโตว่าตองนั้นนะชิโตน้ำนี้ชุกเลยชุกเลยชุกเลยนนี้ก็เล่นกงเแ่ง Chúc bố căn bông bông bước kia bao nhiêu hầm bưu kia chào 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 chào

扎根固了。

หลังจากกินข้าวยากล้วก็กินต้มน้ำกาแฟากินนั่นมาเนี่ยต้มน้ำหอนใส่ากาแฟากินหลังจากนั้นไปการตอบอันนี้นะาการบ้างฝึกมาวา่ามาไมหมแล้วก็การหนูหาการอย่างเห็นไปจังเอาหมดนะอดตอนนี้ทีมงานแล้วก็พากันแยกย้ายกันไปหาการน,านี่ส่วนนี้การฝึกโก,กกมาวา่าแล้วก็กกมาแงว เดี๋ยวฟึกกโกมาไหมนะช่วงนี้นะฝึกบ้างฝึกบ้างฝึกหนูบมมทีโชคดีเห็นเข้าอีกฝึกเห็นเลยนี่ยทีมงานเอามาหนี้กันมาการกลางคืนการเมือแงนี่ก็ฝึกบ้างเลยกันฟึกบ้างก็ได้บ้างสองตัวทุกคนเลยบ้านสองตัวแล้วก็โชคดีนะในเมนนี่ตัวนึง มาเลยหมาเลยทีมงานในวัอนี้นะดันไล่ะมันอยู่ชุดตับฟังเชียงตัวบักใหญ่แล้วนะเมนฟังเชียงลูกปืนอยู่ชุดเราปืนเมนตุ๊กได้เทียวเมนตัวบักใหญ่ตัวแม่ตัวเธอะใครเมนนี่นะโอ้หมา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 มาเลยทุกคนมาเลยเมนเดี๋ยวนี้เห็นเมนเมนใหญ่ มันมาแล้วคำคืนวันนี้การวันนี้ก็มานเลยวันนี้เราทีมงานก็จะได้ไปหาเลาะการต่อยทุกคนเลยนี่มาเนี่ยแหละทุกคนเลยวันนี้นะถือว่าได้เสือแมวอีกตัวหนึ่งนี่นะตัวทีมงานเราได้เม่นอะไรนะดี่คอยย่างเลาะวันนี้เห็นแสงตามากเลยสวยเลยนะได้เสือแมวตัวนึงนี่แล้วมัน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  นี <poisoned. S 2> ่ทีมงานเราถือว่ามันได้ทุกคนในวันนี้นะการถือว่าในเม่นสองโตเลยนะในเม่นสองโตทุกคนเลยมันได้มาในน่ะตัวนั้นได้คือบอกว่มันนี่ถือว่าทีมงานเทามาห้าคนนะเป็นป่าสุวนี้นะถือว่าได้สามเต็มเลยนี่นะในเม่นสองโตแล้วก็บเซมีเอลตัวหนึ่งถือว่าบ้างก็ได้หลายเติมบ้างเลยนะบ้างก็ได้ประมาณสิบปลายหมดแล้วทุกคนนะเราบด้ออกมาอยู่ถุงใหญ่หมดเลย เอาแต่ตัวเด็ดๆนะตัวเด็ดได้สามงานเราขึ้นป่าชุดนี้กับห้าคนเกับพวกมานอยู่ได้ทุกคนเลยมานพอสมค่นอยู่แล้วส่วนบ้างก็ได้บันทึกของนี่ใเม่นสองโตเลยทุกคนเลยโต้ใหญ่เลยนะแล้วก็บ้างก็ได้ลายว่าจะพวกแล้วก็ได้ในเสือไม้อีกตัวนึงทุกคนเลยออมันมาแร้วนี่นะ แต่นันถือว่าคลิปนี้ก็จะขอจบกิ่านี้ฝากติดตามและพักสมต่อไปเนาะถือว่าคลิปต่อไป่อจิได้ไปหารับเช้าแล้วก็เฮ็ดยูโคเฮ็ดโคเนาะเฮ็ดโคเม่นโคอาหารกับกินเฮ่าแล้วก็แมงโดกันนะทุกคนเนีล้างเอ